อ้าว
ได้ไหม
ร้อนแล้ว
ที่ว่าร้อนไหม
ว่าร้อนแล้วแหละเมื่อกี้กระเด็นใส่กูรอบนะ
มาลองดูกันดีกว่าครับ จะไปอบทำไมในเมื่อเรามีพระอาทิตย์100 ดวงอยู่ในมือของเรา พี่โบแม่งสบื้อ สำหรับพี่ยิ้มเป่านี่เป่าไปเลย นะเดี๋ยวมันก็แห้ง
เขาคิดว่านะ ถ้าอย่างนั้นอะวันนี้ทอดไปอะมันไม่ฟูแน่เลยเพราะว่ามันต้องเป็น
ของตัวไม่ฟูของเขาอะฟู
ไม่น่าฟู
ลองดู
เอาอย่างนี้ถ้าพี่ยิ้มมันดันทุลังใช่ป่ะวันนี้เขาจะทอดแค่ของตัว แล้วของพี่โบนะพี่โบขอตากเอาไว้1วันแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วตอนเย็นอ่ะพี่โบจะเอามาทอด
โอเค
เพราะเขาอยากทำอะไรที่มันแบบจริงจังอ่ะให้มันเห็นผลจริงๆของตัวอยากทดลองอ่ะตัวทำไปแต่ว่าพี่โบคิดแล้วว่าไม่น่าจะกรอบฟูเหมือนเขา
เฮ้ยมาเว้ยมา
มาเว้ย
มา
เฮ้ย ลูก
เฮ้ยมันค่อยๆมา
ลูกเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำให้ขายขี้หน้าเขาลูกเฮ้ยท้องอีกท้องอีกท้องอีกอีกเอาอีก
เฮ้ย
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 ไง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
อยู่บ้านบ้างเหี้ยบ้านจะหายไปไรยิบหาย
วันนี้นะคะเราอยู่บ้านกันนะคะเราก็เลยมีโอกาสนะคะจะทำเมนูยักษ์เมนูที่ยิ่งใหญ่ กับช่อง BO YOSHI Channel นะคะวันนี้เราจะมาทำอาหารเพิ่มความอ้วน
ถูกต้อง
มีความกรอบสนั่นบ้านสนั่นเมือง
ให้มีพลังงานในการออกจากบ้านต่อ
นั่นก็คือเมนูอะไร
แคบหมู
ยักษ์
และนี่ก็คือ หนังหมูกรอบยักษ์
ทำยังไง ขั้นแรก
ต้องสวมวิญญาณการเป็นฮองเฮาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยอยู่เขียงหมูเลยนะ จะมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยขายหมูมารู้ป่ะเฮ้ยเอาเราเลือกอันที่ใหญ่ที่สุดเลยกว่านี่ผืนนี้สวย ผืนนี้สวย
เราตัดให้เป็นสี่เหลี่ยม
ตัดให้เป็นเหลี่ยมถูกต้องเอ้ยทำไมเมียรู้วะ
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าไอ้แคบหมูหนังหมูเนี่ยเราต้องเลือกแค่เอาเฉพาะตัวหนังมันเลย
ใช่อันนี้คือ
เราไม่เอา
ไม่เอาเพราะว่าเราไม่ใช่ มันไม่ใช่เจียวมันกรอบไง
เราจะเอาตรงหนังมันเลย นี่นะ
วันนี้แบบจริงจังนะบอกให้เพราะว่าต้องโชว์ความเก่งนิดนึง
นี่คมปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นขนจริงๆมันต้องใช้มีดโกนนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเก็บมีดโกนอีกทีนึง
เสียดายวันนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน หมูไม่อยู่
นี่ไง
ตัวมันลูกกระจอก
สอนมากับมือแต่คนนั้นน่ะ ดูอันดับต่อไปมันมีมันอยู่ใช่ป่ะ นี่มันมีมันนี่มันมีชั้นมันอยู่
เราต้องทำยัง
เอามันออก
เอาแค่ตรง
เอาแต่หนัง
เอาแค่ตรงหนัง
เอาแต่หนังเลย
หนังเลยเหรอ
เราใช้แต่หนังเลย
จริงเหรอมันต้องติดตรงนั้นหน่อยเปล่า
ไหน ไม่ติด
ผ่าทำไมเราเอายาวๆเลย
กูผ่าอะไรมึงดูกูก่อนกูจะเอามันออกมันต้องทำหน้านี้
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
โอ้โธ่
เฮ้ยเป็นน่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะดูทุกคนดูพี่ยิ้มอันนี้ตัวจริงนะไม่ใช่สักตัวมานะนี่
โอ้
ถ่ายเห็นหน้าเลย
บอกว่าทำเป็นทำเป็น
โอ้โห
เขาเรียกว่าการเลาะมันแข็ง ของชอบเลยเนี่ย นี่
ของชอบคือชอบกินเขาว่านะ
ไม่ใช่ชอบเลาะ
ที่ตัวแบบว่ามีพุงอ่ะเพราะว่าแต่ก่อนตัวน่าจะกินหมูเยอะว่ะ
ไม่เกี่ยว
ใช่ไหม
กูแดกเบียร์
อ๋อลงพุง
นี่เห็นไหม
อ๋อ
นี่เอาแต่หนัง
แค่นี้เหรอ
นี่เราจะได้มันอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันตัวนี้เอาไปทำอะไรได้
ก็เอาไปเจียวเป็นน้ำมันตัวนี้เป็นมันแข็งแล้วมันก็จะเป็นกากหมูนี่ก็เรียกกากหมูอ่ะ
เจียว อันนั้นก็จะได้เป็นแคบหมู
กากหมูแคปก็คือ
ได้เป็นกากหมู อ๋อเหมือนน้ำพริกกากหมูที่เขามีคือเขาจะไม่มีตัวหนังนะ
ใช้อันนี้ใช่จะไม่มีหนัง
ใช้ตัวนี่เลย
ถูก
แต่อันนี้เราจะเอาเป็น
อันนี้
กากหมู
แคปหมู สับสนอะไรเนี่ย มึงสับสนอะไร
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
เห็นไหม
นี่เฮ้ยและนี่ก็คือนี่หนัง โอ้ได้หนังหมูแล้ว กล้องนี่คือส่องไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ถ้ามีคมๆมันจะถึงเนื้อเลย
นี่
เอากี่แผ่น
เอาหมดเลย
2 แผ่นนะโอเคไปเดี๋ยวก่อน ดับต่อไปเดี๋ยวมานะ นี่ไงแล้ว
เฮ้ย เล็มหนังด้วยเหรอ
ไม่ใช่โกนขน
โกนขนด้วยเหรอ
เดี๋ยวหนังไม่สวย
แต่ก่อนตอนที่ตัวขายหมูนี่มี ผลิตภัณฑ์หนังหมูแบบนี้ด้วยป่ะ
ไม่มีเสียเวลาไม่ทำ
ไม่ทำเพราะมันใช้เวลาระยะเวลานานเกินไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพ่อทำไง
แต่ของพ่อ ก็ทำแค่นี้แหละอันนี้แหละ
ก็คือในส่วนของหมูสามชั้นเราก็จะเล็มหนังเล็มขนให้
ส่วนใหญ่ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเลาะขนให้ของพ่อจะสะอาดสุดตรงเพราะว่าพ่อ
ย่านนี้เลย
ใช่จริงๆพ่อเป็นคนทำหมูสะอาดมากแล้วก็ไส้นี่จะไม่เหม็นเลยแล้วก็หนังเนี่ยจะไม่มีขนเลยเพราะว่าโกนขนก่อนทั้ง ทุกชิ้นอ่ะ
ทุกชิ้นเลย
ใช่จะแบบเนี่ยดูดิดูความสวยเนี่ยเห็นไหม
โหไม่เคยเห็นความสวยแบบนี้นะ
เนี่ย ปกติจะมีขนหลมแหลมหลมแหลม
ใช่ใช่ใช่
ของพ่อจะเป็นแบบนี้หมดเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำหนังหมูสวยๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
ไป โอ้โหเดี๋ยว
ขั้นต่อไป <laughs> ต้มมันเลย
ต้มหนังหมูให้มันเป็นใสๆให้มันสุกแบบใสๆเลย
ใช่ แต่ไม่ต้องเละนะ
ใครอยากรู้วิธีการทำดีๆไปดูช่องอื่น
ใช่
แต่
เดี๋ยวความพิเรนจะมาเร็วๆนี้
ขั้นตอนที่มันสำคัญอะที่เขาทำกันนานๆอะคือการเอาไปตากแดด
ถูก
ให้มันกรอบจนหักได้อะ
ต้อง
นั่นแหละประมาณเขาตากประมาณ2 วัน
3 วันอ่ะ
2-3 วันอะ3 แดดไงให้มันแบบกรอบแล้วหักดังก๊อบเลยแล้วเอามาทอดมัน
ใช่ ถูก
น้ำมันร้อนๆมันจะฟูขึ้นมา
เหมือนพวกเขาเกียบอะไรอย่างเงี้ย
ขั้นตอนนั้นแหละ ขั้นตอนนั้นจะเป็นฝีมือไอ้บรรเจิดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีขั้นตอนอะไรในการย่นระยะเวลา
เดี๋ยวแยกเลยแยกไปตากอันหนึ่งกับแยกใช้ความสามารถของบรรเจิด
แยก ดูว่าเอาไปทอดแล้วมันแตกต่างกันหรือเปล่า
ใช่
จัดปะ
ลุย
เปิดเลย
น่าจะใช้ได้แล้ว
โอ้โห ทุกคนมันใสแล้วเห็นไหมเนี่ยมันใสแล้ว
ใส่หัวไป โอ้ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วเอาขึ้น เฮ้ยอึ๊บอึ๊บ มา
ล้างน้ำยกน้ำเลย
ไม่งั้นเราก็จะทำงานอื่นต่อไม่ได้ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยปกติเขาจะหั่นเป็นชิ้นใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาไปตากแดดเฮ้ยเอาไปหมักก่อนแล้วก็ไปตากแดด
แล้วก็ไปตากแดด
ของเราเนี่ยไม่ต้องหั่นไปทั้งชิ้น
เพราะเราจะทำเป็นแคบหมู ย่าง
โอ้โหร้อนหมักก็ให้
แล้วเราก็หมักด้วย ซอสเห็ด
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 เห็ดเป๋
แล้วก็รสดี
รสเด้
รสดีอยู่ไหนรสดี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 หมด
ไม่หมดนี่ไงมีแต่ฟ้าไทยอ่ะ
รสดีอยู่ในตู้
นี่ไงฟ้าไทยไง
อ่ะฟ้าไทย
รสดีเหมือนกันผงปรุงรสนี่ไง
ใส่ลงไป โอ้ยพอแล้วพอแล้วเพื่อเพิ่มรสชาติให้กับ
ให้
แคบหมูของเรา แล้วก็ รสดีชูรสอะไรก็ใส่ลงไป
อันนี้มีพริกไทยอยู่ในตัว
เพื่อความเค็ม
พอแล้ว
โอเคพอจากนั้นก็ขยำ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 
อย่าโดนมือเยอะนะเพราะว่า หนังขาด
รสชาติกลมกล่อม เพราะมีขี้มือพี่ยิ้ม
ถูกต้อง
แค่นี้แล้ว
ขี้ เปียก
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะคะไม่ทันการแล้วแดดจะไปหมดแล้วระหว่างรอพี่ยิ้มเราเอาหนังหมูไปตากแดดสักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงก่อนดีกว่าไป
ก็ยังดี
ก็ยังดีเอาไว้ตรงนี้เลยหาโต๊ะตัว
โต๊ะไหนบนหลังคาดิ
เอาบนหลังคา ไม่ถึงไม่ถึง
เหี้ยกูอีกแล้ว
เร็วเร็วเนี่ยเราทำอาหารอะไรมันก็ดูวุ่นวายเราสมควรที่จะไปปั่นจักรยานไปใช้แรงไปทำอะไรอย่างนั้นอ่ะเนี่ยทำอาหารไม่ได้เหมาะกับเราอ่ะเราดูมันวุ่นวายมากเลยกับแค่กากหมูเนี่ยนะทำไมมันวุ่นวายเหลือเกิน
มา โอเค
อ่ะโอเค
เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกทีแมวไปแดกหมดแล้ว
คือทำอะไรแบบคนปกติเขาไม่ได้อ่ะ ป่ะเดี๋ยวไปดูพี่ยิ้มว่าเขามีวิธีการยังไงกับไอ้บรรเจิดในการจะทำให้หนังหมูเนี่ยมันแห้งกรอบไปตามมา
จะไปอบทำไมในเมื่อเรามีพระอาทิตย์100 ดวงอยู่ในมือของเรา พี่โบแม่งซึบื้อ สำหรับพี่ยิ้มพี่ยิ้มแล้วเป่าอย่างงี้เป่าไปเลย นะเดี๋ยวมันก็แห้ง เห็นไหมเรามีพระอาทิตย์10 ดวง100 ดวงอยู่ในมือ
ไหนไหนไหน
นี่เห็นไหม
เฮ้ย
หนังแห้งแล้วเนี่ย
เออว่ะ
ขึ้นไปดวงตัวดิถึงไหนแล้วป่ะเนี้ย
ยังเพิ่งจะตากเมื่อกี้เอง
ถ้าโถเนี่ยแป๊บเดียวเอง
มัน จะสุกไปด้วยหรือเปล่ามันจะไม่แห้งอะดิ
ไม่สุกเพราะว่ามันเป็นแค่ลมร้อน
มันต้องเป็นการเอาเขาต้องรีดน้ำจากหนังหมูเนี่ยออกไปให้หมดนะ
ก็รีดไงก็ลมร้อนไงไม่ได้ใช้ไฟ
มันจะได้แต่ข้างนอกมันจะไม่ข้างในมันยังมีน้ำอยู่ตัวรู้ปะเนี่ย
ไม่เอาเฮียใครจะวะ
ทะเลาะให้เสร็จก่อนทะเลาะให้เสร็จ
เออโธ่ เดี๋ยวมาดูกันโธ่
ตัว
เนี่ยร้อนจืดเลย
เขาคิดว่านะ ถ้าอย่างนั้นอะวันนี้ทอดไปอะมันไม่ฟูแน่เลยวะเพราะว่ามันต้องเป็นแคบหมูด้าง
ของตัวไม่ฟูของเขาอะฟู
ไม่น่าฟูเอาอย่างนี้พี่ยิ้มมันดันทุลังใช่ป่ะวันนี้เขาจะทอดแค่ของตัว
ลองดู
แล้วของพี่โบนะพี่โบขอตากเอาไว้1 วันแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วตอนเย็นอ่ะพี่โบจะเอามาทอด
ได้ โอเค
เพราะว่าเขาอยากทำอะไรที่มันแบบจริงจังอ่ะให้มันเห็นผลจริงๆ
อ้าว
ของตัวอยากทดลองอ่ะตัวทำไปแต่ว่าพี่โบคิดแล้วว่าไม่น่าจะกรอบฟูเหมือนของเขา
กรอบ
คลิปนี้เราจะยาวนานไปถึงพรุ่งนี้เลย
โอเค
วันนี้ดูแค่ของพี่ยิ้มแล้วกันนะคะมาไป
5 minutes later.
ตัว ที่เราคุยกันไว้อ่ะมันต้องกรอบเด็ดได้นะ
โถ
ตัวมั่นใจเหรอของตัวเนี่ยดูดิเนี่ย
โถ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ยังไม่ทันกรอบเลย
อย่ามายุ่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูได้เลย
ไม่มีทางพองอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรอยู่
รัดลวด
ดามเหรอ
ดาม จะให้มันเป็นแผ่นใหญ่
ก็คือจะเอาให้มันแบบเป็นแบแบให้ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวมั่นใจว่ามันจะพองไหม
ผมมั่นใจ
พี่น้องมั่นใจไหม
อะไรอะครับ
ว่า
ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร
หมูกรอบมันคือหมูกรอบพี่
ไหนหมูกรอบ
เนี่ยมันคือแคบหมูอ่ะ
หนังหมู มันจะดามทำไมอะขึงอะไรขนาดเนี้ย
เพื่อไม่ให้มัน
ผมไม่ให้มันงอ
งง
ผมไม่ให้มันม้วนกลับ
แล้วมันจะเป็นแคบหมูยักษ์พี่เคยเห็นแคบหมูยักษ์ไหมแคบหมูปกติมันแค่นี้ใช่ปะอันนี้มันคือแคบหมูมันเริ่มอ่ะจับปะ
ต้อง
อ่ะงงอีกตัว
ธรรมดาคนเขาไม่ค่อยกินหมูเขาไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะโอเคเอาเป็นว่า
ดู
เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกัน
โถรับประกันรับประกัน โธ่ตัว ไม่ต้องทอดด้วยเดี๋ยวตักน้ำมันราดพองเลย
ด้วยพลังแห่ง God Spirit นี่บอกว่านี่คืองานฝีมือของเผ่า
เฮ้ย ยังอยู่อีกเหรอหรือว่ากลับไปแล้วมันนานไหลวะแล้ว
เอาไปทอดกันเลยดีกว่า นี่คือแคบหมูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะตอนนี้
ตอนนี้เรามีปัญหาแล้ว
ทำไม
ไอ้เหี้ยกระทะบ้านเราไซส์ขนาดนี้ไม่มี
ไม่ทอดเราจะพาดกับบนกระทะแล้วเอาน้ำมันราด
ลาดเฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เขาไม่รักษาเลยนะรูขุมขนบานหมด
เนี่ยวางมาในเนี้ยวางเงี้ยนะแล้วก็น้ำมันราด
นี่เองคิดได้ยังไงเนี่ย
ไป
เพิ่ม
แบกช่วยแบกหน่อย
เฮ้ยสองข้างสองข้าง
อุบะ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 
จะแบ่งกันกินยังไงเนี่ย
คนดูได้เลยจากคลิปนี้เนี่ยที่มึงแบกไปเนี่ย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอดสามหวีสี่เกลอเพลอเกวียน เนียนพระ ไอ้แม่ yes
เอาละ
เอาอะไรอ่ะ
นี่ไง ลาดแล้ว
เฮ้ย ยังไม่ร้อนเท่าไหร่
ใช่ก็ลาดไปเรื่อยๆให้มันคอยสะดุ้ง อยู่ต้องร้อนจัดเลย
ต้องร้อนจัดสิ
จริงอ่ะ
เออไปราดมันก็อมดิ ไอ้เหี้ยแล้วที่ผ่านมาจะทำมาเพื่ออะไรอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ที่ผ่าน มาทำให้แห้ง
ที่ผ่านมาทำให้แห้งเพื่ออะไรน่ะแล้วเพื่อแล้วมันที่ไปร้านแหละ
เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวไปเริ่มใหม่แล้วกัน
อ้าว
ได้ไหม
ร้อนแล้ว
ที่ว่าร้อนไหม
ว่าร้อนแล้วแหละเมื่อกี้กระเด็นใส่กูรอบนึงแล้ว
มาลองดูกันดีกว่าครับ จะไปอบทำไมในเมื่อเรามีพระอาทิตย์100 ดวงอยู่ในมือของเรา พี่โบแม่งสบื้อ สำหรับพี่ยิ้มเป่านี่เป่าไปเลย นะเดี๋ยวมันก็แห้ง
เขาคิดว่านะ ถ้าอย่างนั้นอะวันนี้ทอดไปอะมันไม่ฟูแน่เลยเพราะว่ามันต้องเป็นแคบหมูด้าน
ของตัวไม่ฟูของเขาอะฟู
ไม่น่าฟู
ลองดู
เอาอย่างนี้พี่ยิ้มมันดันทุลังใช่ป่ะวันนี้เขาจะทอดแค่ของตัว แล้วของพี่โบนะพี่โบขอตากเอาไว้1 วันแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วตอนเย็นอ่ะพี่โบจะเอามาทอด
โอเค
เพราะเขาอยากทำอะไรที่มันแบบจริงจังอ่ะให้มันเห็นผลจริงๆของตัวอยากทดลองอ่ะตัวทำไปแต่ว่าพี่โบคิดแล้วว่าไม่น่าจะกรอบฟูเหมือนเขา
กรอบ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
เอาเรื่องเหี้ยอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
นี่ไงขนาดไผ่ยังสึกเดือดอ่ะเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ได้
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไว้ขึ้น
ขึ้นป่ะ
นี่ไง
เฮ้ยขึ้นว่ะขึ้นว่ะ
มาแล้วพี่น้อง
โอ้แจ๋ว
พี่น้อง พี่น้องดูไว้ ดูไว้เมีย
เฮ้ย
ดูความ บรรเจิดของผัว
เฮ้ยนี่ถ้าทอดได้นี่มันจะเด็ดเลยนะ
เฮ้ยมันพองแค่นี้หรือเปล่า มันพองแค่นี้เดียวเปล่า
พองแค่ไหนไหมมันแรง
จริงๆมันต้องพองกว่านี้นะตัว
เดี๋ยวลาดไปเรื่อย
น้ำมันมันร้อนจัด ถ้าทอดได้เนี่ยมันจะพองจัดเลยอ่ะนี่มันทอดเลย
เฮ้ย
ถ้าทอดแล้วเดี๋ยวมันนี่
คุณประสบความสำเร็จนะ
ผมประสบอุบัติเหตุครับ
ความสำเร็จไอ้สั้น
ได้ครับกลับด้านงอเลยงอเลย โอ้ยด้านนี้กลับด้านนี้เลยเห็นเลย
โอ้โหตัว ทำไมมันไม่เห็นพองเหมือนของเขาเลยอ่ะ
พอง โธ่ชอบบูลลี่อ่ะ
อารมณ์เหมือนอะไรครับตากล้องนิงกี้
หมูกรอบ
หมูกรอบที่ไม่มีชั้นไขมันไม่มีเนื้อ
หมูกรอบแบบด้านๆอ่ะ
แต่เคยเจอแบบ
หาอะไรอ่ะ
เขาเรียกอะไร
ล้วงให้เขาล้วงกันไหม
ที่เขาทอดแบบทอดน้ำมันเย็นอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนต้มน้ำมันอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ อีกกระทะทำน้ำมันเดือดๆแล้วก็เอาขึ้นจากกระทะเย็นไปลงอ่ะฟูขึ้นมา
เป็นไงพี่แลมันเข้าท่าไหม
ผมว่าโอเคนะ
แม่ว่ามันเป็นไง
มันก็จะกรอบๆอาจจะแข็ง
มันไม่เข้าท่าหรอกแต่มันเข้าทางแล้วล่ะ
อ้าวไม่เข้าท่าไม่เข้าทาง
อาจจะแข็ง
มันไม่ใช่เรือมันไม่ใช่เข้าท่า
อาจจะเท่สุดก็ได้ใครจะรู้
มันไม่พองแบบพองเยอะๆอ่ะ
มันไม่พองเยอะหรอกตัวเพราะมันไม่ใช่หมูกรอบมันไม่ได้พองมันใช่ป่ะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนที่เขาทำ
ไม่ฟูก็กูทำจะไม่เหมือนเขาทำไม ก็ไม่เรียกเขามาทำสิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าทำนะทุกคนอย่า
เดี๋ยวดูของพี่โบ
เพราะว่าทำแล้วมันทะเลาะกัน
เดี๋ยวดูของพี่โบ
เดี๋ยวเอางี้ให้พี่ยิ้มนะทอดจนเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงและอย่าเพิ่งไปไหนมารอแบบว่าสูตรที่เขาทำกันเลย พรุ่งนี้รอดูว่ามันจะพองกว่าพี่ยิ้มหรือเปล่าเอางี้ ให้พี่ยิ้มทอดจนแบบหมดเลยแล้วกันเดี๋ยวเขามาดู
ตอนนี้แมวขโมยไปกินแล้ว
Meanwhile in our universe.
ไปขอดแล้ว
อ้าว
พี่จะถ่ายอ่ะพี่จะทอดอ่ะ
มึงก็มาทอดสิไอ้เหี้ยหมูมึงเนี่ย หายทำก็ดึกก็ดืด
ก็นึกว่าจะทอด ผมไม่ยอมย่อท้อต่อเมียผมหรอกพี่
น้ำมันมันต้องร้อน
เนี่ยดูร้อนไม่ร้อนอ่ะดูเลย โอ้โห
ฮะ
เงียบกริบเลยว่ะพี่ไอ้
เฮ้ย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 
พี่
น้ำมันยังไม่ร้อนหรอ
พี่ ผมตัดใจแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นนี่
ผมจะถอด
ใส่เลยเหรอ
เออ
จัดดิ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวกับมันละ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าให้เมียดู
อะไรกันล่ะ
หลุดหมดแล้วอ่ะ
ว้าย
ตัวเขาจะทอดทั้งแผ่นแล้วเขาโมโห
ไม่เห็นจะกรอบเลยเป็นกะละแมเลยพี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
หัวหนูบอกแล้วไม่ได้เรื่องเดี๋ยวหนูไปเก็บไอ้ของหนูจากบนดาดฟ้าก่อนนะ
ดาดฟ้าท้าทดลอง
มึงใส่ให้ซุ่มเลยนะควันมาแล้วเนี่ยมึงเอาให้ซุ่มเลยนะ
หนึ่ง
สองซุ่ม โอ้โห โอ้โห มันต้องสุ่มว่ะ
มันสุ่มว่ะ
มันต้องสุ่มดิ
เฮ้ย เฮ้ยพี่หน่อง
มาว่ะ
เฮ้ย
มาอยู่นะ
เฮ้ย
มาอยู่นะ
ก็พอมาแหละ ไม่ว่าสวยแล้วนะ
มันยังไม่ขึ้นฟูเลยนะ
นั่นน่ะดินี่เหมือนกับพ่อปลาเลยนะเนี่ยตอนนี้
เอาไปขายบอยรับประจัน
มันต้องทำให้เหมือนข้าวเกรียบให้มากที่สุดอะข้าวเกรียบปลาอะไรพวกนี้
ใช่
นานกว่านี้ไม่ต้องขึ้นก่อนแน่ทอดอีกรอบ
เอาขึ้นมาพักเยอะเหรอ
พักเยอะ
ไอสัตว์
ทิ้งไว้สักคืนไหมสัตว์
ทิ้งไว้สักคืนไหม
ไม่แช่น้ำมันทิ้งไว้คืนนึงเลย
ใช่ดีไหม
ดีเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทอดพร้อมเมียไปเลยเมีย
ไหน
อ้าวเยี่ยมสภาพไม่ต่าง
โอ้ไม่ต่างเลย
เขาบอก
เอาชิ้นเล็กมาลองไหมชิ้นเล็กตัว
ไม่เอาเขาจะแบบทีเดียว
หักแล้วมันจะกรอบเลยเหรอ
เออ
เย็บ
หักแล้วมันจะเบ๊ะเลยยังอีกคือเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาแต่เช้าเลย
เดี๋ยวแบตจะหมดแบตจะหมด
The next day.
โอ้ทุกคน นี่ค่ะทุกคนแต่มันก็ยังไม่กรอบเพราะว่ามันเป็นแผ่นใหญ่เกินไปทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยทุกคนหนังหมูของพี่โบเนี่ยตากมา3 วัน 2 วันครึ่งแล้ววันนี้นะคะมันไม่กรอบแบบที่เราตั้งใจแต่ว่าวันนี้ทนไม่ไหวแล้วเราจะมาทอดกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงก่อนอื่นต้องไปปลุกพี่ยิ้มก่อนว่าได้เวลาของเขาแล้ว
ของตัวอะไร
เอ้าแคบหมูยักษ์ไง
ของเขาก็ยังไม่ได้เลย
โอ้ยของตัวไม่ต้องทำแล้ว
เขารออยู่
แช่มา2 วันแล้วมันไม่พองแล้ว
ของตัวก็ตากมา3 วันแล้วไม่พองหรอก
ทอดแล้ววันนี้
ท่องเขาก่อน
โถของตัวไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่
ได้แล้ว
ได้วันนั้นเขากินมันยังกรอบอร่อยอยู่เลย
โถแช่น้ำมันเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ยิ้มมันแช่ไว้ยังไงเดี๋ยวไปดู
เอาของเขาก่อนไหม
เอาเลย
ก่อนที่ไปเก็บของตัวดู
1 2 3
เห็นไหม
นี่มันไก่
อ้าวก็มันกลายเป็นไก่ไปแล้ว
แคบหมูหม้อนี้ทุกคนหม้อนี้แคบหมูของพี่ยิ้มนะ1 2 3ยังกับหนังปลาทอดกรอบ
เฮ้ย
เหมือนหนังปลาเลยอะ
คุณเนี่ยมันบูลลี่ผมตั้งแต่แรกที่ผมเอาไดร้อนเป่าเลยนะ
ก็มันไม่ได้เรื่องอะมันเสียเวลาเสียทั้งไฟเสียทั้งหนังหมู
คุณมันบูลลี่ผมเกินไป
เอาเร็วๆ
เอากระทะไหนทอด
ตั้งกระทะมาเลยพร้อมแล้วใช่ไหมตัวไหนหนังหมูแช่น้ำมัน
ตัวตลกของเขาอ่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะดูโอ้โหโอ้โหพร้อมมากโอ้โหคืออะไรเงียบไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาเอง
จริงเหรอ
จริง
นี่คือหนังหมูของพี่ยิ้มนะที่ใช้ดาวร้อนเป่ามาครึ่งวันนะคะแล้วก็แช่น้ำมันหมูไว้2 คืนนะคะดูความกรอบนะคะโอ้โห
ไหนเห็นไหม
มาก
นี่
เดี๋ยวพองได้แค่นี้เหรอ
พองแล้ว
เดี๋ยวคือเคยเห็นแคบหมูไหม
นี่ไง
อะไรบางบาง
เอ้ารุ่นบางเขาทำไมพิซซ่ามีบางกรอบเลยทำไมอ่ะไหนนี่ของตัวเหรอ
นี่ของเขาดู
เล็กก่อนเลยว่ะ
ทำตั้งน้ำมันให้ร้อนก่อนเดี๋ยวเพิ่งลงนะ
โอ้โหนี่ร้อนจน
ขอร้อนๆเลย
นี่เอาชิ้นเล็กก่อน1 2หุ้ย เดี๋ยวก็มามั้งอาจจะมาเร็วๆนี้แหละ
เฮ้ยแต่ที่เขาทอดกันอะตัวมันลงไปแล้วมันพองเลยนะ
เป็นข้าวเกรียบไง เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
มาเว้ยมาเว้ย
มาว่ะ
เฮ้ยลูก
เฮ้ยมันก็ค่อยมา
ลูกเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำให้ขายขี้หน้าเขาลูกเฮ้ยพองอีกพองอีกพองอีกอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีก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 หมุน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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาว่ะ
สุดแล้วสุดแล้ว
เอาว่ะ
สุดแล้ว
เหรอจริงเหรอ
จริงสุดแล้วสุดแล้ว
อะไรวะทำไมมันได้แค่นี้อ่ะ
สุดแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นจะกรอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปโดนคนเฮียอะไรไปกรอบในกระทะ เออ ใช่ เอาไว้กระทะกับเขานั่นแหละ
ทุกคนเราควรซื้อกินอ่ะ
นี่ดูไว้
เราไม่เสด็จ
อันใหญ่
อ่ะ
มึงจะได้เลิกถมถุยกูสักที
โอ้โหตัว ของตัวนี่มันพองได้ขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอนดูเลยนี่
เป็นไง ไม่ใช่อันนี้ของตัว
อ๋อเหรอ เอ้า
โชว์ดิอ่ะ
ดู ฟังเสียงฟังเสียง
เฮ้ย
ไง
กรอบเหนียวลองกัดแบบเหมือนแคบหมูอันเดียวได้ไหม
อะ
ยกแล้วกัดอ่ะยกแล้วกัดอ่ะ
อะ
โอ้โหกรอบมากทุกคนดูอุ้ยเฮ้ย กรอบจริงอ่ะ
ไง ไงล่ะ กรอบแค่ส่วนเดียว
แล้วของเขาแคบหมูยักษ์ แคบหมูยักษ์ของพี่โบ3 คืน
3 วัน
3 วันลองดู
เหม็นต่าง
โอ้โห
โอ๊ยเป็นอะไรไม่รู้อะปวดคอ กินแค่หมูปวดคอ
ไหนเขาลองดิตัวแม่งเวอร์ถ่ายเขาหน่อยดิการทำแคบหมูนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะทุกคนพี่โบขอชิมแคบหมูยักษ์อันนี้เลยว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะความพองมันก็ พองดีนะแต่มันก็พองแบบไม่พองถึงที่สุดอะ
ไม่สุด สุดอะสุดอะ สุดไหมสุดไหม
พี่โบมีอะไรจะบอกนะ
ยังไง
ซื้อเขากินเถอะ
เนอะ ไอ้ห่า3 วันก็แล้ว หรือว่าชิ้นใหญ่ไปวะตัว
ชิ้นมันใหญ่ไปอะ
เนอะ
การทำแคบหมูอะแม่บอกว่า
เราลองทำแบบธรรมดาไหม
พอ
เหรอ
มันยากว่ะ
นี่เราทำไม่เคยสำเร็จเลยนะหมูกรอบอะไรเงี้ย
เหนียวอ่ะ
นี่ขนาดพี่โบทิ้ง3วันเต็มๆเลยครับ
ใช่
เนี่ย ของพี่ยิ้มนี่
ยังไม่กรอบเลย
วันเดียวแต่ใช้เครื่องทุ่นแรงเป็นสภาพนี้เลย
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ของพี่โบนี่3วัน
เนี่ยปกติมันจะต้องพองกว่านี้ใช่ป่ะอันนี้ไม่เหมือนข้าวเกรียบเลยอ่ะ
ของพี่โบนี่เช้ามาตากเย็นมาเก็บเช้ามาตากปลาคบปลาหงมอย่างลูก
โอ้โหคือกะว่ามันต้องได้ดีแน่ๆ
กะว่าจะตอกหน้าผัว
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ต่างเลย
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
สรุปว่า3วันที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลย ก็เอาไปลองทำตามกันดูได้ใครทำกรอบกว่านี้ก็คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยหรือว่ามันบอกเราหน่อยว่ามันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่กรอบ
ตรงไหน
มันใหญ่ไปพี่มันหนาไปพี่อะไรก็ว่ากันไหนลองคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนี่
แต่ของยักษ์ที่เราทำสำเร็จนั่นคือปลาท่องโกะ
อร่อยเฉย
อร่อยเฉยเลย ป่ะคลิปนี้ไม่สำเร็จก็ ฝากด้วยทุกคนใครที่ทำเป็นนะมาคอมเมนต์บอกทุกคนหน่อยว่าเราผิดพลาดตรงไหน หรือมันใหญ่เกินไปสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เฟลอะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามอยู่ต่อไป กูไปก่อน